กองกลางในโลกฟุตบอลมีกี่สไตล์ แล้วแต่ละสไตล์มีนักเตะคนไหนบ้าง กองกลางนะครับเป็นตำแหน่งที่อยู่ระหว่างหน้ากับหลังเนาะซึ่งกองกลางก็แบ่งออกไปอีกมีกลางรับกลางรุก นอกจากนี้ก็ยังมีหลายสไตล์อีกนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูกันว่ากองกลางเนี่ยมีสไตล์การเล่นกี่สไตล์ แล้วแต่ละสไตล์เนี่ยมีนักเตะคนไหนที่เด่นๆบ้างนะครับคลิปนี้เราก็จะพาไปดูครับ สไตล์แรกครับ The Regista เป็นคำศัพท์ภาษาอิตาลีที่แปลว่าผู้กำกับนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Deep Lying Playmaker The Regista นะครับมักจะยืนอยู่ต่ำนะครับบริเวณหน้าแผงกองหลังของตัวเอง โดยพวกเขาจะต้องใช้วิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมในการมองและจ่ายบอลทั้งสั้นและยาวเพื่อสร้างสรรค์โอกาสในเกมรุกนะครับ และคุณสมบัติของผู้เล่นสไตล์นี้นะครับก็จะต้องมีการรับรู้สถานการณ์ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นรอบตัวทั้งคู่แข่งและเพื่อนร่วมทีม สังเกตตำแหน่งที่ว่างในสนามเพื่อให้การจ่ายบอลในแต่ละครั้งมีความหลากหลายยิ่งขึ้น และพวกเขาจะต้องตัดสินใจนะครับว่าจังหวะไหนควรจ่ายสั้นหรือจ่ายยาว จังหวะไหนควรเก็บบอลไว้ที่ตัว หรือจังหวะไหนควรเลี้ยงบอลพาขึ้นไปข้างหน้า เพื่อสร้างสรรค์โอกาสในพื้นที่เกมรุก นอกจากนี้นะครับการยิงไกลนอกกรอบเขตโทษก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของผู้เล่นสไตล์นี้นะครับเมื่อคู่แข่งตั้งรับต่ำพวกเขาจึงมีพื้นที่ในการลองส่องไกล และในการเล่นเกมรับนะครับ พวกเขาก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่สามารถปัดกวาดบอลก่อนที่บอลเนี่ยจะเข้าไปถึงเขตโทษหรือพื้นที่อันตรายนะครับ และผู้เล่นสไตล์นี้ที่เด่นๆ เมื่อก่อนก็จะมีอังเดเปโร ชาบี้เนนเดส และชาบี้อลอนโซ แต่ในยุคปัจจุบันก็จะมีโทนี่โครสและจอร์จินโยเป็นต้นนะครับ สไตล์ถัดมาครับ The Makelele Role หรือ Libero หรือว่า Anchorman นะครับ แล้วแต่จะเรียกเลยมีถึง สาม ชื่อ เอาง่ายๆเลยครับ กองกลางสไตล์นี้คือพึ่งงานประจำทีมครับ เป็นผู้เล่นที่คอยทำหน้าที่ทำลายเกมรุกของคู่แข่ง ซึ่งตำแหน่งการยืนก็จะปักหลักอยู่หน้ากองหลังเหมือนกับ The Regista เลยนะครับ แต่ก็จะแตกต่างออกไปก็คือจะมีจุดเด่นที่การไล่บอล พอแย่งบอลมาได้ก็จะส่งสั้นๆ ง่ายๆนะครับให้ผู้เล่นคนอื่นไปรับผิดชอบการทำเกมรุกกันเอาเอง และคุณสมบัตินะครับต้องแย่งบอลเก่งครับ มีร่างกายที่แข็งแกร่ง และต้องอึดมากๆครับ เพราะต้องไล่แย่งบอลตลอดทั้งเกม และหนึ่งคนที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีสุดๆ ก็คือมากิเลเล่ครับ สมัยที่เขาเล่นให้กับเชลซีในยุคของโชเซ่มูรินโญ่ที่นำแผนการเล่น สี่ สาม สาม เข้ามา จนเป็นที่มาของชื่อ The Makelele Role ส่วนปัจจุบันที่เด่นสุดๆ เลยก็คงจะเป็นคาเซเมโร่นี่แหละครับ สไตล์ต่อมา The Halfback The Halfback เป็นกองกลางตัวรับที่เน้นรับแบบสุดขั้วคล้ายๆกับ Anchorman ผู้เล่นในตำแหน่งนี้นะครับสามารถถอยลงมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กได้ในเวลาที่เซนเตอร์แบ็กเป็นคนคอยขึ้นเกม ซึ่งกองกลางสไตล์นี้จำเป็นต้องมีความฉลาดเข้าใจเกมอย่างสูง จ่ายบอลและจับบอลได้ดี รวมทั้งมีความกล้าเล่นในจังหวะเสี่ยงๆ เพราะหากจ่ายบอลพลาดเมื่อไหร่นะครับ ทีมก็มีโอกาสเสียประตูค่อนข้างสูง เพราะอาจเสียบอลในพื้นที่อันตรายหรือเหลือผู้เล่นเกมรับน้อยมาก และผู้เล่นที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีสุดๆ ก็คือเซคิโอบุสเกตครับ สไตล์ต่อมาครับ The Powerhouse หรือ Box to Box Midfielder กองกลางประเภทนี้นะครับเป็นกองกลางสายไดนาโมครับที่วิ่งไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย เพราะผู้เล่นในตำแหน่งนี้จะวิ่งพล่านไปทั่วทั้งสนาม มีส่วนทั้งเกมรับและเกมรุก และคุณสมบัติของกองกลางสไตล์นี้ก็จะต้องมีสภาพร่างกายและพละกำลังที่ดีมากๆ และนอกจากนี้ก็จะต้องมีการจ่ายบอลที่ดีด้วยนะครับ ผู้เล่นในตำแหน่งนี้ไม่จำเป็นต้องมีทักษะที่แพรวๆมากนัก เพราะจะอาศัยความขยันในการวิ่ง ดังนั้นพวกเขาจึงมีประโยชน์ต่อทีมมากๆในโลกฟุตบอลยุคปัจจุบัน ที่หันมาใช้เกม pressing มากยิ่งขึ้น ซึ่งพวกเขานะครับเป็นผู้เล่นที่คอยขับเคลื่อนทีมไปข้างหน้า และและเป็นผู้นำเมื่อทีมจำเป็นต้องเล่นเกมรับนะครับ จึงได้รับฉายาว่าเป็นห้องเครื่อง ซึ่งผู้เล่นสมัยก่อนที่ถูกยกย่องก็จะมีปาทริก วิเอร่า รอยคีน และสตีเฟนเจอราร์ด ส่วนในปัจจุบันที่เห็นชัดๆ ก็จะมีปอล ป็อกบา และอารอนแรมซี่ครับ สไตล์ถัดมา The Mezzala The Mezzala คือกองกลางที่กำเนิดขึ้นในวงการฟุตบอลอิตาลี ซึ่งมันหมายความว่ากองกลางกึ่งปีกครับ กองกลางกึ่งปีกหมายถึงตำแหน่งกองกลางที่คอยสนับสนุนเกมอยู่ด้านข้าง ซึ่งก็มักจะเป็นกองกลางที่เล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับ ซึ่งก็เริ่มจากการรับบอลจากแดนกลาง แล้วก็ทำเกมเชื่อมกับกองหน้าหรือฟูลแบ็กที่เติมขึ้นมานะครับ ผู้เล่นตำแหน่งนี้ก็จำเป็นต้องมีทักษะในการจ่ายบอลทะลุช่อง หรือยิงไกลเมื่อมีโอกาส หรือแม้กระทั่งการสอดเข้าไปทำประตูด้วยตัวเอง และที่สำคัญพวกเขาจำเป็นต้องมีทักษะการเลี้ยงบอลที่คล่องแคล่ว การจ่ายบอลที่แม่นยำ และการหาโอกาสการทำประตูที่ดีเยี่ยม ซึ่งผู้เล่นสไตล์นี้ที่เด่นๆเลยก็จะมีอันเดรส อิเนสตานะครับ ถัดมาก็จะเป็นปอล ป็อกบานะครับ คือเขาเล่นได้หลายสไตล์เนาะ และคนต่อมาก็เควิน เดอบรอยน์ แบร์โดซิลบา นะครับ คือเมื่อพวกเขาได้รับมอบหมายจากเป๊ปให้ทำหน้าที่นี้ พวกเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สไตล์ถัดมา The Raumdeuter The Raumdeuter กำเนิดขึ้นในวงการฟุตบอลเยอรมันโดยเริ่มเป็นที่นิยมมากๆในช่วงที่หลุยส์ฟานกาลเข้ามาคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ผู้เล่นประเภทนี้นะครับจะมีความเข้าใจในการหาพื้นที่ว่างในสนามสูงมากๆ พวกเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่เลี้ยงบอลหรือมีทักษะเฉพาะตัวที่สูงมากนัก แต่มีความฉลาดในการวิ่งหาช่องและหนีตัวประกบได้เก่งเอามากๆ ซึ่งกลางรุกประเภทนี้ไม่ได้มีบทบาทสำคัญในเกมรับนะครับ แต่ทว่าแรมดอยเตอร์เนี่ยมีส่วนสำคัญกับเกมรุกเอามากๆ ถึงขั้นที่วงการฟุตบอลเยอรมันยกย่องให้ว่าคนที่เล่นสไตล์นี้ได้ถือว่าเป็นคนที่มีมันสมองมากๆ ถึงขนาดเทียบมันสมองกับคนที่เล่นหมากรุกเลยทีเดียว และผู้เล่นที่ขึ้นชื่อในสไตล์นี้ก็คือโทมัสมุลเลอร์นั่นเอง แต่ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับหลุยส์ฟันเกาด้วยนะครับ โดยฟันเกาเนี่ยเล็งเห็นว่ามุลเลอร์มีจุดเด่นในการวิ่งหาช่องที่ฉลาดเอามากๆ นอกจากนี้ยังเล่นลูกกลางอากาศได้ดีเช่นกัน แม้ไม่ได้มีความเร็วที่เป็นเลิศ แต่มักจะเล่นบอลในจังหวะแรกได้ดี และมีส่วนร่วมอย่างมากต่อการเล่นเกมรุกแต่ละครั้ง สไตล์สุดท้ายครับ เป็นภาษาอิตาลีนะครับ The Trequartista อ่ะออกเสียงผิดขออภัยด้วย หรือที่รู้จักกันดีในชื่อผู้เล่นหมายเลขสิบนั่นเอง ผู้เล่นตำแหน่งนี้ก็จะปักหลักอยู่หลังกองหน้าตัวเป้าของทีมนะครับ ซึ่งพวกเขาสามารถทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์หรือกองหน้าก็ได้นะครับ คือผู้เล่นสไตล์นี้เนี่ยจำเป็นต้องยืนอยู่ช่องว่างระหว่างกองกลางกับกองหลังของคู่แข่งครับ และรับผิดชอบด้านเกมรับค่อนข้างน้อยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือพยายามหาพื้นที่ในระหว่างที่ทีมของตัวเองเนี่ยเป็นฝั่งครองบอล คุณสมบัติก็จำเป็นต้องมีทักษะการจ่ายบอลและการยิงประตูที่ดีนะครับ ยุคก่อนก็จะมีเดียโก้มาราโดน่าเซียนดินซีดาน และฮวนโรมันลิกิวเม่ ส่วนปัจจุบันก็ต้องยกให้ลิโอเนลเมสซี่เลยครับ ที่ทุกวันนี้ถอยลงมาเล่นต่ำในตำแหน่งนี้แล้ว เราจึงได้เห็นการมีส่วนร่วมกับเกมรุกของเขา ทั้งการผ่านบอล การสร้างสรรค์โอกาสและการยิงประตูนะครับ